ตัวที่สองเขาครับ ปลาดุกนาครับ ปลาดุกนา ตัวนี้เติบเลยครับตัวนี้ แบบอ้วนเลย แบบอ้วนเลยครับอืม โคกโคก อุ้ยครับ กู้ ตัวที่สอง หลังนี้มีอาการพี่น้อง ปลาดุกคือ ปลาดุกนี่พี่น้อง นี่นี่นี่เห็นมั้ยนะ กูใส่สวยเลย พี่น้องนะ อุ้ย ตัวเอฟ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอืม อืม โอ้ตัวปลาดุกนาเป็นไงเลยพี่น้อง โอ้ตัว เป็นสภาพหลังนี้ครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ คือมิดแล้วโอ้รุดแล้วครับผม รุดแล้ว โอ้ตัว บ่อยู่แล้ว รุดแล้วโอ้ย ได้ยินเสียงดินมาแต่ไกลเลยครับหลังนี้ อยู่ปะเนาะหลังนี้เนาะ โอ้หลุดโอ้ยัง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 พี่น้องพี่น้อง ยังยังยัง ปลาคอปลาคอ ฮึบ นี่ครับใส่สวยครับไปช่อน นี่ครับ ใส่งามเลย นอนโคโลถาเลยครับตัวนี้ ยังไม่ตายแล้วพอนี้ อืมถอดก่อน นี่วุ้นวุ้นวุ้น ขึ้นมาเลยครับนี่ ไอช่อนครับ ดามผ่าเลยครับตัวนี้ ใส่สวยๆเลย อากูเบ็ดยามเช้า อืม หลังนี้มีอาการครับหลังนี้ โน่โน่โน่ ปลาดุกไซยักษ์ นี่ครับ อู้ ใส่เอะ อืม สุดท้ายแล้ว เลยเวิร์ดเกือบเสร็จ ผลงาน เมื่อคืน